ร้อยสองสามโล ร้อยสองโล
คำพระไทย อนิจจัง ว่าทุกขัง อนัตตา ชีวิตมนุษย์ สุดขนา คนเราเกิดมา ก็เพราะกรรม ทำกรรมดี มีสีแก่ตัว ใครทำชั่วพาตัวตาม จะดีชั่วเพราะตัวเราทำจะสูงตามเพราะทำตัว
ครับหนึ่งสยามฉลามขาวทายาทแสงนภาหายตบมือให้ฟังหน่อยดิ อ่าต้องเชียร์พวกเรา สิบหกปีนะครับ
มนุษย์เราที่เกิดมา กิเลสตัณหา พาท่วม หัว พอจิต กรรมไม่กลัว ไปทุก ทางเพราะโร โทสะโมหะ ชั่วระยะ ทำทุกอย่าง หวังประโยชน์นา หมดอย่าง เดินผิดทางลงผิดทาง หนึ่งสยาม หากิน เดินทาง ตามกินของไทยวัฒนธรรม เป็นประจำ ตามตา ที่ซื้อ ผมเป็นทายาทพ่อแสงนภา ความรู้ยังน้อยดอกปัญญา ขอ เมตตา สัตว์ ฝากหัวใจ ของน้องหนึ่งเอาไว้กด ของหัวใจ เป็นบุตรสุดท้อง คน ไทยขอฝากหัวใจ ไฟ ประจำ ถ้าท่านพร้อม ยอมรับ ขอบคุณครับขอกล่าวคำท่านเกื้อกูลให้นุนนำผมหนึ่งสามขอขอ พระ
ครับสัญญาณเป็นยังไงนะช่วยปรับ เพราะว่าขาดขาดหายหายนะครับ ครับนี่ก็หนึ่งสยามฉลามขาว แล้วก็เดี๋ยวจะได้พบกับ โต้งพงษ์นภา เอกพงษ์แย้มผิว อาลิเกหนึ่งเทพก็มาสามคนนะครับคณะ อาดิเทพฟ้ารุ่ง ก็ขอขอกราบขอบพระคุณนะครับเพราะว่าเป็นญาติกันสำหรับคณะนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ แล้วก็ลิเกหลายๆคณะที่มาวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน อาหนูหนูหลานๆทั้งหมดนะครับ แก้วทิพย์แก้วสวรรค์ที่นางเอกอีกท่านหนึ่งนางเอกลุ่งนภานี่ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพร้อมด้วยคณะสิงห์บุรี สมพรพรพระแพรนะครับก็ได้นำลูกๆลูกสาวลูกชายมาช่วย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับมีอะไรก็ถึงกัน อาปรบมือหน่อยขวัญใจน้องจ้ามาแล้วครับท่าน
เลย เลย เลยสอง ตำแหน่งของผม เป็นคุณควาย ไม่เคยทำตน ผิดพลาด ทั้งท่าน ผู้ใหญ่ และมวลญาติ ไม่เค ยประมาทดูหมิ่น นึกถึงองค์หญิง โสรณี มาทำที่ รอยหน้า มายกยัน ให้ท่า กลัวชาวประชา ติชิน ถึงเขา เอาหมู มาถูปาก ทะเนศก็ไม่อยาก จะกิน อ้าว
ลิเกแม่ไม่ใช่โจร
ทำไมทำไม
มองกูเหมือนกูจะวิ่งราวเขาแหละ ผมลิเกแม่ พอดีผมเป็นลิเกกรม ไม่ใช่กรมศิลป์แล้วครับกรมราชทัณฑ์นี่แหละ แม่คงคิดว่าเอ๊ะไอ้นี่มึงเล่นยาไหม มึงเสพมาไหม แม่คิดถูกครับ
เฮ้ย
แม่คิดผิด เออแสงนภานะแสงนภา หลอกกูอีกแล้ว
เขาหลอกเรื่องอะไร
จ๊ะมาช่วยพ่อหน่อยพ่อไม่มีโจ๊กเลยชิบหายหลังโลงไม่จะถูกคามือกันอยู่แล้ว หามาได้ห้าโจ๊ก เล่นกันไม่ออกนั่งมองหน้าเครียดกี่ต่างหาก ไม่ใช่พ่อแสงนภานะครับลูกเนี่ย หน้าเป็นลูกพ่อมึงจริงๆเลย
เฮ้ย ยังยังอีกนานเพราะแต่น้ำพายังอีกนาน
อะไรนะ พ่อแสงนภาเนี่ยเป็นคนดีครับ
ครับ
ใครจะคบก็คบแต่กูจะไม่คบแล้ว
ทำไม
หลอกยิ่งกว่าผีอีก แต่พ่อแสงนภานี่ก็เปรียบเสมือนพ่อผม เราเคารพทุกคนเคารพ
เคารพ
ลิเกทุกคนเคารพพ่อแสงนภานี่คงจะอยู่อีกสิบกว่าปี
ถูกต้อง
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามแม่งพรุ่งนี้ตาย ไม่ต้องหาลิเกที่อื่นแม่งตั้งเวทีเล่นงานศพพ่อเขาเลยอะ หามาได้ลิเกทั้งเยอะแยะ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ใส่ทั้งสตีในไวโอเลตใส่ก็ใช้ไม่ได้
จะรู้ไหมใช้ได้ใช้ไม่ได้อะ
ขยันใส่ ล็อกไว้เลยพี่จงล็อกเลย ล็อกคอมือมานี่เลย ขยันตัดจริงๆหน้าตัดที่มือขาด อะไร นั่นแหละไปกินยาความความดันกับเบาหวานซะ
อะไรครับอะไร
อะไรนะ อย่าไปสนใจเขาเมาแล้วเรื่องของเขาไม่เกินสามทุ่มแม่ก็หลับหน้ามิกแล้ว
ถ่านเหรอครับ
ทานนู่นหลังเมนมีเจ้ากี่กระสอบ
เออไม่ใช่ ถ่านสองเอถ่านสองเอ
ทานอะไร ทานสองเอ ถ่านส้นตีนและถ่านสองเอ
เปลี่ยนไปแล้วนะพี่ เปลี่ยนไปแล้ว
เอางี้ป่ะพี่พี่พี่จง มึงมานี่เลยมึงมานี่ มึงย้ายมิกมาปักข้างๆเลย หมุนอยู่นั่นแหละ ขยันหมุนจริงๆ
หมุนจนมิกหลุดไปรูหนึ่งแล้ว
ลิเกจะเล่นจะเลิกแล้วปักอยู่นั่นแหละ แดกยาความดันไปด้วย เสียงไม่ดีก็เบาหวานขึ้น ครับผม ทางออกมีทางเดียวใช่ไหม
ใช่
ถามไม่ดูไว้ก่อน เพื่อจะมีเรื่องมีเรื่องมีเรื่อง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ขอมิวสิกด้วยครับ เขานึกจะเคาะแล้วเขากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มึงก็อย่าไปสนใจสิร้องไปเลย
ขอใหม่อีกรอบได้ไหมพี่ขอโทษครับ เขาเป็นญาติกับคุณอินหรือไงวะ
ทำไม
ลากซะยาวเลย สวัสดีครับแม่แม่ มาฟังกระแส ลองสั่ง วันนี้ผมลูกจ๊ะ นั้นแปลกใจจัง
เรื่องอะไรครับ
ทำไม ถึงไกลห้องส้วม
เกี่ยวกันไหม
ว่าพอมาถึง จะเดินไปเยี่ยว ยุงกัด
เฮ้ย
ปลายบวม
ทำไมต้องเอาปะไม้ออกด้วยฮะ
ไม่มีที่ว่างแล้วกู
ทำไม
แม่งกัดเต็มหลังกัดไม่เกรงใจรอยสักกูเลย
ยุงก็จะกัดคนหน้าตาดี
เหรอ
ใช่
นี่พูดว่าพี่หน้าตาดีใช่ไหม แม่ขี้ประจบเหมือนพ่อมึงเลย ขอบคุณมากครับแฟนๆลิเกทุกท่าน ลำบากร้อนขนาดไหนยุงเยอะ ก็ยังจะมาดูลิเกกันอยู่นั่นแหละ
อ้าว เขาชอบเขาชอบคณะนี้เล่นดี
ผมพูดคำเดียวครับลิเกหนึ่งสยามฉลามบุก
ฉลามขาว
ฉลามขาว
ครับผม
ยิ่งดึกยิ่งง่วง
ยิ่งสนุก
สนุกส้นตีนเลยง่วงจะตายอยู่แล้ว มาแล้วก็อย่าลืมนะวัดของเรา
ครับผม
ช่วยทำบุญกันสักนิดพอมาถึงเมื่อตอนเย็นผมไปเข้าห้องน้ำปวดท้องนั่งรถมานานเข้าไปห้องน้ำวัดห้องแรกกะจะขี้สักหน่อย
ทำไมครับ
เข้าไปห้องแรกขี้ไม่ได้
ทำไม
แม่งไม่มีขัน
อ่ะ
ย้ายออกเข้าห้องที่สอง
ห้องที่สอง
มองขันกะจะนั่งเลยขี้ก็ไม่ได้
ทำไมอีกครับ
แม่งไม่มีน้ำ
อ่ะไม่มีน้ำ
เลยย้ายแม่งไปเข้าของเจ้าอาวาสกะไงรู้แน่ๆ
หรูเลยนะน่ะ
เปิด เปิดของเจ้าอาวาสครบเลย
ครบเลย
น้ำขันขี้ ไปรับรางวัลด้วยบอกแม่เขานะมีรางวัลข้างเตียงนะ
ข้างเคียงครับ
เออข้างเคียงอ่ะ
ขอบคุณพี่ตีที่มาจากบางกรวยครับ
อ๋อพี่ตี
ครับจิกโกกิโลเดียว
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาไปได้แค่บางกรวยกับนนทบุรี
ทำไมล่ะข้ามเขตไม่ได้น่ากลัวเบิกตังค์ไว้เยอะสิ อันนี้มาเล่นลิเกวัดพระพิเรนกันหรือไงวะ มีแต่ตัง
ทำไมครับ
มีแต่ตังตังตังนี่ก็ทอดพระป่าลอยฟ้ากันใช่ไหม พี่ไม่ต้องให้ผมนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรเลย
ขอบคุณครับ
ผมจะบอกให้รู้ว่าที่บ้านผมมีร้านจิวเวลรี่ ไม่ใช่ร้านเพชรร้านพลอยแม่ผมขายทับทิมกรอบครับ
โอ้
แอคเลย แม็กตรงๆก็ไม่ได้แม็กให้เอียงเสื้องั้นแหละ
อ้าว
แล้วแม็กกับกรุณาแกะที่หลับที่บ้านนะอย่าไปแกะหลังโรง
ทำไมครับ
งานที่แล้วแม่งตำตีนกู ว่าไงเพื่อนรัก
เราเองคุณพลธเนศ
ใช่แล้วธเนศเอ้ย
ทุกวันนี้ มีหน้ามีตาภายในเมืองมีทุกคนเคารพ
ธเนศบอกตามตรงนะทุกวันนี้เราอยู่ในเมืองหลวงอะเองสังเกตอะไรหรือเปล่า
สังเกตอะไรวะเพื่อน
แหมพระหลานหลวงอะ
องค์หญิงโสรณีแหละนะ
องค์หญิงโสรณีทุกวันนี้เขาทำท่าทำทางเหมือนจะชอบเองนะถามคำเดียวเลยธเนศมึงไม่คิดไปไฟสูงมึงเหรอวะ
ไม่ดีกว่าเพื่อนเขาเป็นดอกฟ้าเราเป็นเพียงดอกหญ้า
แหมดอกฟ้าสักวันไม่อาจจะกลายเป็นดอกดอกฟ้าเหมือนกันนะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันชอบคนธรรมดาดีกว่า
แล้วแต่เองแล้วกันนี่ก็ได้เวลาแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ไปหน้าเมืองก็เจอ
ถูกต้อง
เมื่อวานไปหลังเมืองก็ยังเจอ
มึงจะหลบทำไมล่ะคนเราลูกผู้ชายเผชิญหน้าเดินไปเดินอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป
ก็ฉันไม่อยากเจอนี่นา
มึงไม่ต้องอยากเจอมึงคิดดูให้ดีมึงทำเพื่อกูสักครั้งได้ไหม
อ้าวทำเพื่อพี่เรื่องอะไร
มึงคิดดูถ้ามึงได้กับพระหลานหลวงไปเมืองนี้จะเป็นของใครเป็นของมึงกูนี่
ใช่
ผู้สำเร็จเพื่อนต้องเป็นผู้สำเร็จราชการเป็นเพื่อนมึงกูต้องมียศใหญ่สูง
อ๋อ งั้นแกก็ไปเป็นผัวองค์หญิงเองเลย
แหมมึงพูดอย่างว่าหางตาเขาไม่มองหัวนี่โป้ตีไปชี้ไปทางกูเลย
อ้าวไม่แน่
เอาอย่างนี้ได้เวลามึงจะไปทางไหน
กูไปเมื่อวานไปหน้าเมืองใช่ไหม
หน้าเมือง
วันก่อนไปท้ายเมือง
วันนี้มึงไปทางแคมเมืองเลย
เฮ้ยมีด้วยเหรอแคเมือง
ข้างเมืองเลยแถวบ้านกูเรียกว่าแคมเมือง
เออนั่นแหละข้างเมือง
ยังไงก็ไม่เจอแต่กูว่าเจอ
ไม่เจอ
ไป
ถ้าเกิดเจอมึงก็รับหน้าแทนกูด้วย
ไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นดูกูรับผิดชอบเอง
เกิดเป็นชายเธอจอมเชิงชน ไม่ยอมให้คน มาบ่นให้อาย มีเลือดเนื้อมือเสือมีรายใช่จะงงมงายสมเป็นชายรูปงาม
โยกไปโยกไป แม่เขาสั่งให้โยกยิ้มด้วยยิ้ม
สอง ลิเกอาจจะล่าช้าไปบ้างต้องขออภัยนะครับเพราะว่าลิเกก็มากันมากก็พยายามที่เล่นนะครับ
เออ
ในแผ่นดิน ไม่สิ้นคนดี แผ่นดินนี้ ไม่มีใครยามแม้ตัวจะตายลงไปก็ตามให้ชื่อลือนามในสนามวีรชน
ไปไปไปยังมึงเดินลำบากก็ก้าวยาวๆก็ได้นะ เขารับตังค์ด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับที่มาอะไรกับพระเอกของเรา
ครับผม
อะไรนะครับ
เกิดเป็นคนต้องกตัญญู
ขอบคุณมากครับ
ต้องคิดเธอชูอย่าลู่คุณคน
ไม่ใช่ทอดพระป่า
ถึงชีพสหายไว้ชน รักษา ชื่อตน ให้คน บูชา
เมื่อกี้จะเดินเข้าแล้วมึงยังเดินกลับไปตรงกลางอีก แล้ววันนี้จะได้เข้าไหมเนี่ย